ปกคลิป YouTube ง่ายๆด้วยมือถือสำหรับใครนะคะที่ทำคลิปวิดีโอลงใน YouTube นะก็ต้องมีการที่จะต้องเปลี่ยนหน้าปกคลิปนะคะหรือว่าเปลี่ยนภาพขนาดย่อเพื่อดึงดูดผู้ชมหรือว่าทำให้มีคนอยากกดเข้าไปดูคลิปของเรานั่นเองค่ะโดยก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยนหน้าปกคลิปด้วยมือถือได้เนี่ยเราจะต้องทำการยืนยันตัวตน YouTube ด้วยมือถือก่อนนะคะซึ่งคุณไนท์เคยทำคลิปสอนไปแล้วนะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตน YouTube จะไม่สามารถเปลี่ยนหน้าปกคลิปได้นะแล้วพอเรายืนยันตัวตนเสร็จแล้วนะคะเราก็ทำภาพหน้าปกคลิป YouTube ที่มีขนาด 16:9 นะคะการทำหน้าปกคลิปนะไนก็มีสอนเช่นกันนะคะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ครบเลยนะตั้งแต่การยืนยันตัวตน YouTube การทำหน้าปกคลิป YouTube ด้วยมือถือแล้วก็คลิปนี้นะคะคือการใส่หน้าปกคลิปวิดีโอใส่หน้าปกคลิป YouTube ง่ายๆด้วยมือถือค่ะโอเคอย่าลืมเตรียมรูปภาพหน้าปกคลิปให้พร้อมนะคะแล้วมาทำตามได้เลยค่ะอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง Nicetomeetyou เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูไนท์ด้วยนะคะแล้วก่อนที่จะไปทำพร้อมกันนะคะอย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า YT Studio YouTube Studio ไว้ในเครื่องมือถือด้วยนะคะเราใช้แอปพลิเคชันนี้ในการเปลี่ยนหน้าปกคลิปวิดีโอค่ะแล้วก็อย่าลืมอัปโหลดคลิปวิดีโอลงใน YouTube ก่อนด้วยนะ ตึ๊ดๆนะคะมาทำความเข้าใจนิดนึงการที่เราจะเปลี่ยนหน้าปกคลิปได้นะเราต้องอัปโหลดวิดีโอขึ้นไปใน YouTube ก่อนนะคะเมื่ออัปโหลดวิดีโอเสร็จแล้วนะก็มาทำตามขั้นตอนที่ไนท์กำลังจะสอนต่อไปนี้ได้เลยค่ะพร้อมแล้วไปลุยกันเลยไปได้นะคะตอนนี้ก็มาอยู่กันที่หน้าจอมือถือของไนท์เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนหน้าปก YouTube ไปด้วยกันนะคะขั้นแรกนะคะกดเข้าไปที่ YouTube นะคะ YouTube Studio ค่ะอันที่ลูกศรชี้อยู่นะคะกดเข้าไปเลยเมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของหน้าแดชบอร์ดนะคะจะมีชื่อช่อง YouTube ของเราค่ะมีจำนวนผู้ติดตามณตอนนี้นะคะแล้วก็มีสถิติหลังบ้านต่างๆทั้งเวลาในการรับชมจำนวนการดูจำนวนการเปลี่ยนแปลงของผู้ติดตามนะคะแล้วก็รายได้ก็สามารถที่จะเช็คจากในแอป YouTube Studio ได้เลยนะคะซึ่งนะคะตรงนี้เนาะมันจะเป็นการประมาณคร่าวๆนะคะสำหรับเรื่องรายได้ต่างๆแนะนำให้เข้าไปเช็คในคอมพิวเตอร์จะค่อนข้างมีความแม่นยำมากกว่าค่ะโอเคค่ะทีนี้เราจะไปเข้าที่สามเหลี่ยมนะคะ3ขีดนะคะด้านบนด้านซ้ายมือกดเข้าไปฟุ๊บเมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะให้เลือกคำว่าวิดีโอค่ะเราก็มาเลือกนะคะวิดีโอที่เราจะทำการเปลี่ยนหน้าปกเนาะในเลือกเป็นอันนี้นะคะอันแรก เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ให้เรากดดินสอค่ะ โอเคค่ะ ตรงนี้เนาะทำการนะคะ เปลี่ยนหน้าปกด้วยการเลือกรูปดินสอนะคะ ด้านที่ลูกศรชี้อยู่นะ จิ้มเข้าไปเลย อันนี้นะคะเขาเรียกว่าการแก้ไขภาพขนาดย่อนะคะ เขาจะมีรูปที่เลือกมาให้เราก่อนแล้วนะคะ บริเวณด้านล่าง ตรงนี้นะคะ ภาพขนาดย่อที่กำหนดเองก็คือให้ เขามาเอาในเครื่องมือถือของเรานะคะ คือมาโหลดจากในมือถือของเรา หรือจะเลือกจากที่เขาเลือกมาให้ก็ได้นะคะ ก็จะมีรูปภาพแบบนี้ ซึ่งบางทีเราจะไม่ได้รูปที่สวยแบบนี้นะคะ เขาอาจจะตอนที่เราทำหน้าแบบ หน้าเหวอหรือว่าแบบไม่สวยงามเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นเนี่ยแนะนำให้เลือกภาพขนาดย่อที่กำหนดเองค่ะ อันนี้เลย ค่ะ ก็จิ้มปุ๊บ ทีนี้ค่ะ เราก็มาดูรูป หน้าปกคลิปที่เราทำไว้ สมมุติว่าไนท์จะเลือกหน้าปกคลิปอันนี้นะ ที่ ไนท์สอนทำไปนะคะ จากแอป PicsArt เนาะ มีสอนในช่องด้วยค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าปกคลิปเนาะ ขออนุญาตให้ความรู้นะคะของการเลือกคลิป เลือกหน้าปกคลิปที่จะใช้ค่ะ อย่างแรกคือ มีสีสันนะคะที่ดึงดูดตา ดึงดูดใจ น่าสนใจนะคะ มีลักษณะท่าทางนะคะของคนทำจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ ถ้าเป็นคลิปทำอาหารก็เน้นอาหาร ถ้าเป็นคลิปแบบ DIY ก็เน้นสิ่งของ DIY นะคะ ถ้าเป็นคลิปแบบเน้นตัวบุคคลเหมือนไนท์ก็เป็นรูปของไนท์เองค่ะ แล้วก็เป็นข้อความที่ชัดเจนนะคะ จะไม่เป็นข้อความเยอะแยะนะคะ ไม่เป็นข้อความเป็นพืชเนาะ จะเป็นข้อความสำคัญนะคะ ที่อ่านง่ายชัดเจน ใส่อะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็กดตรงนี้ค่ะ กดเลือก เท่านี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าปกคลิปแบบนี้แล้วค่ะ ถ้าใครนะคะ อยากจะแก้ไขตรงชื่อคลิปวิดีโอนะคะ รายละเอียดต่างๆเนาะ แล้วก็ที่เราเคยแก้ไขไว้ตอนอัปโหลดคลิปวิดีโอสามารถมาแก้ไขในนี้ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้เนาะ เราก็กดบันทึกค่ะ ตอนนี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าปกคลิป YouTube ยังไงกันบ้างคะกับการเปลี่ยนหน้าปกคลิปวิดีโอเปลี่ยนหน้าปกคลิป YouTube ด้วยมือถือทำได้ง่ายมากๆเลยนะ อย่าลืมนะคะคีย์หลักของการเปลี่ยนหน้าปกคลิปนะ เราต้องการที่จะเปลี่ยนเพื่อให้ ภาพนั้นอะไปดึงดูดให้คนอยากกดเข้าไปดูคลิปของเรานะคะ ดังนั้นเนี่ยเลือกรูปภาพที่สวยงาม สีสันชัดเจน ใส่ข้อความสำคัญนะคะ เน้นๆมาแล้วเลือกข้อความมาแล้ว อาจจะเป็นข้อความเดียวกับชื่อคลิปก็ได้นะ แล้วก็ทำให้แตกต่างจากคนที่ตั้งชื่อคลิปวิดีโอเหมือนเราค่ะ เท่านี้ก็จะดึงดูดคนให้เข้ามาดูคลิปวิดีโอของเราแล้วค่ะ ถ้าใครเปลี่ยนไม่ได้อย่าลืมไปดูคลิปยืนยันตัวตน YouTube ก่อนนะคะ แล้วก็มาทำตามคลิปนี้เนาะก็คือการเปลี่ยนหน้าปกคลิปด้วยมือถือค่ะ ถ้าชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง Nicetomeetyou เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันต่อคลิปหน้าค่ะ อยากรู้เรื่องอะไรคอมเมนต์ไว้นะคะทำแล้วเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้ค่ะ สวัสดีค่ะ